อ่ะ สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาต่ออัตราส่วนตรีโกณมิติกันนะครับ นะครับเอ่อเมื่อวานเนี่ยครูสอนอัตราส่วนตรีโกณมิติเนี่ยไป นะครับไปสามตัว นะครับ ก็คือ sin cos แล้วก็ tan นะครับ sin cos tan นะครับ อ่ะนี่เมื่อวานนะครับ sin cos tan นะครับ sin cos tan เนี่ยเป็นอัตราส่วนของความยาว นะครับ ความยาวของด้านนะครับ แต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับนะครับ เราก็จะท่องสั้นๆว่า sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะครับ นักเรียนท่องให้ได้นะไม่ยาก sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะครับ ข้ามข้ามความหมายของมันก็คือด้านตรงข้ามมุมที่เขากำหนดให้ ฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากถูกต้องไหม ชิดก็คือด้านประชิดมุมที่เขากำหนดให้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาอัตราส่วนตรีโกณมิติกันนะครับ sin อันนี้อันนี้ให้ท่องนะ sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะครับอ่ะ อันนี้เรามาดูตัวอย่างที่สองนะครับ จงหาอัตราส่วนตรีโกณมิติจากรูปนะครับ อัตราส่วนตรีโกณมิติ อัตราอัตราส่วนตรีโกณมิติมีอยู่สามอันคือ sin cos tan นะครับ โอเคนะ sin cos tan จากรูปที่กำหนดให้นะครับ อันนี้คือสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ เอ บี ซี นะครับ แล้วก็ความยาวแต่ละด้านที่เขากำหนดให้เนี่ยนะครับ อันนี้ครูไม่ได้ใส่หน่วยนะนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ ห้า สี่ สาม ห้า สี่ สาม คือความยาวนะครับ ความยาวแต่ละด้านที่ครูสมมุติขึ้นมา โอเคไหม ครูสมมุติขึ้นมานะ ครูไม่ได้สร้างแบบเป๊ะๆนะครับ ครูสมมุติขึ้นมานะครับ คราวนี้ เราก็ต้องดูมุมที่เขากำหนดให้ที่เขาแรงเงามาให้เนี่ยนะครับ มีสองมุมคือมุม A แล้วก็มุม B แสดงว่าเขาให้หาทั้งสองมุมเลย โอเคไหม เขาให้หาทั้งสองมุมมุมเลย เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนมุมรอไว้เลย อ่ะ เอามุม A ก่อน ก็เป็น sin A cos A tan A โอเคไหมนะครับ แล้วพอหามุม A เสร็จก็ไปหามุม B นะครับ มุม B ก็เป็น sin B cos B tan B นะครับ sin B cos B tan B นะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดู A ก่อน ยึด A เป็นหลักก่อนนะครับ ยึด A เป็นหลักก่อนนะ นะครับ เราจะหามุม A นะ ยึด A เป็นหลักก่อน นะครับ ก่อนจะหาครูอยากให้นักเรียน เอ่อ อะไรอ่ะ <coughs> เขียน เขียนด้านแต่ละด้านของมุม A ก่อน ตอนนี้เรายึด A เป็นหลัก โอเคปะยึด A เป็นหลักนะ ยึด A เป็นหลักนะครับ อ่ะ ด้านแรกที่เราจะกำหนด อ่า เราจะกำหนดด้านแต่ละด้านก่อนว่ามันชื่ออะไร ด้านแรกนะครับ ถ้ายึดมุม A เป็นหลัก ด้านแรกก็คือด้าน ฉาก ฉากอยู่ตรงไหนครับ นี่ไง ดูมุมฉาก นะครับ ฉาก อะไรตรงข้ามกับมุมฉากก็คือด้านห้า ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นด้านห้าคือด้านฉาก นะครับ ด้านห้าคือด้านฉาก อ่า ต่อไปเราก็ยึดมุม A เป็นหลัก เพราะเรายึดมุม A อยู่นะ นะครับ ด้านที่มันตรงข้ามกับมุม A คือด้านสาม เพราะฉะนั้นด้านสามก็คือด้าน ข้าม เพราะมันตรงข้ามกับมุม A โอเคไหม อ่ะ ต่อไปด้านสุดท้ายด้านสี่มันอยู่ใกล้กับมุม A ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะให้ด้านนี้เป็นด้านชิด โอเคไหมครับ เราจะให้ด้านนี้เป็นด้านชิดนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เรามาหาอัตราส่วนกันเลยนะครับ เริ่ม sin A เอา sin A ก่อน sin เราท่องว่าอะไรครับ ย้อนไปดูก็ได้ ข้ามฉาก ข้ามส่วนฉาก ข้ามส่วนฉาก อ่ะ ข้ามส่วนฉาก ข้าม ข้ามคือ สาม ฉากคือ ห้า เพราะฉะนั้นข้ามส่วนฉากก็คือ สาม ส่วน ห้า นึกออกไหมครับ ข้ามฉาก อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ อ่า สีอะไรดี สีฟ้าก็ได้ อ่ะ สาม ส่วน ห้า แค่นี้เอง โอ้โห ง่ายมาก ต่อไป ไปดู cos ครับ cos A cos A ท่องว่าชิดฉาก เราก็ไปดูชิดคือด้านอะไรครับ ชิดคือ สี่ ฉากคือ ห้า ก็เป็น สี่ ส่วน ห้า แค่นี้เองนะครับ ก็ตอบ สี่ ส่วน ห้า ต่อไป tan A tan ท่องว่าอะไรครับ tan ท่องว่าข้ามชิด ข้ามชิด ข้ามชิด ข้ามก็คือ สาม ชิดก็คือ สี่ เพราะฉะนั้นตอบ สาม ส่วน สี่ ข้ามชิด เห็นไหม ข้ามชิด ก็ตอบ สาม ส่วน สี่ เสร็จแล้วครับ นะครับ อันนี้ยึดมุม A เป็นหลักเสร็จแล้วนะครับ ครูจะลบนะ <coughs> ลบ ทำไมต้องลบรู้ไหม เพราะว่า อ่ะ ครูไม่ลบดีกว่า นะครับ อ่ะ ต่อไปครูนะครับ ครูหามุม A เสร็จแล้ว ครูจะหามุม B บ้างนะครับ จะหามุม B บ้างนะครับ เราก็ต้องมายึดมุม B เป็นหลักนะครับ ยึดมุม B เป็นหลัก สีอะไรดีอ่ะ สีชมพูแล้วกัน อ่ะ ยึดมุม B เป็นหลัก โอเคไหม ยึดมุม B เป็นหลักนะครับ ด้านเดิมนะครับ พอยึดมุม B เป็นหลักเนี้ย เราก็ต้องมาตั้งชื่อด้านแต่ละด้านก่อน เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามุมเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่มันจะมีด้านหนึ่ง ไม่ว่าจะยึด A หรือยึด B เป็นหลัก ชื่อมันจะเหมือนเดิมก็คือด้านอะไร ด้านฉากครับ อันนี้จะเป็นด้านฉากเหมือนเดิม ใช้ปากกาสีต่างกันนะ ด้านฉากเหมือนเดิม แต่ด้านเนี้ย ด้านเนี้ย มันตรงข้ามกับมุม B ใช่ไหม มันจะกลายเป็นด้านอะไรแทน ด้านข้ามแทน มันจะกลายเป็นด้านข้ามแทน เห็นไหม จะกลายเป็นด้านข้ามแทนนะครับ แล้วก็ด้านเนี้ยมันอยู่ใกล้มุม B ใช่ไหม อยู่ใกล้มุม B มันก็จะกลายเป็นด้านอะไรแทน ด้านชิด อ่ะ มันจะกลายเป็นด้านชิดแทน โอเคป่ะ ครับ เพราะว่าตอนนี้เรายึดมุม B เป็นหลักแล้ว อ่ะ ครูต่อแล้วนะ ปึ๊บ อ่ะ sin B ครับ sin B sin B ยึดมุม B เป็นหลัก sin ท่องว่าข้ามฉาก ข้ามฉาก ข้ามคือ สี่ ฉากคือ ห้า ถูกต้องไหม ยึดมุม B เป็นหลัก ข้ามฉากก็คือ สี่ ส่วน ห้า นี่ไง ข้ามฉาก มองสีชมพูนะครับ มองสีชมพูนะ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวครูลบสีเทาก่อนละกัน ลบสีเทาแล้วนะ อ่ะ โอเค cos B อีกรอบหนึ่ง cos B ข้ามฉากก็คือสี่ส่วนห้าโอเคไหมครับก็ตอบสี่ส่วนห้า นี่นี่นี่ถามข้างในนี่ <laughs> ครูอัดคลิปอยู่ลูก cos B อ่ะ cos B
อาจารย์ครับอาคารสี่ชั้นสองอยู่ไหนครับ
cos B
อาคารสี่ชั้นสอง
เอ่อ cos B ท่องว่าท่องว่าชิดฉากชิดก็คือสามฉากก็คือห้าเพราะฉะนั้นนะครับ cos B ก็คือสามส่วนห้านะครับ สามส่วนห้าอ่ะต่อไป tan B tan B อ้าว tan B นะครับ tan B ท่องว่าข้ามชิดนะครับข้ามชิดก็คือสี่ส่วนสามนี่ไงข้ามคือสี่ชิดคือสามตอบสี่ส่วนสามนะครับ สี่ส่วนสาม นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับสิ่งที่อยากจะบอกคือดูไปทีละมุมนะครับมุม A ก็ยึดมุม A เป็นหลัก นะครับอันไหนข้าอันนี้ก็จะกลายเป็นข้ามอันนี้ก็จะกลายเป็นชิดอันนี้ก็เป็นฉากเหมือนเดิมถูกต้องไหมนะครับแต่ถ้ายึดมุม B นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นข้ามอันนี้ก็จะกลายเป็นชิดอันนี้ก็จะกลายเป็นฉากฉากเหมือนเดิมเนาะฉากเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น นะครับเราจะหามุมไหนยึดมุมนั้นเป็นหลักนะครับในรูปสามเหลี่ยมจะมีอยู่สองมุมนะครับซึ่งแบบฝึกหัดของครูก็ให้ นะครับให้ อืม เอารูปเดียวเดี๋ยวครูจะให้แค่รูปเดียวนะครับเดี๋ยวจะเอารูปนี้รูปเดียวพอนะครับโอเคนะนะครับหาแบบนี้เลยนะครับหาแบบนี้เลยโอเคเดี๋ยววาดรูปด้วยนะครับวาดรูปด้วยนะครับข้อสองเดี๋ยวครูลบให้นะครับเดี๋ยวเอาไปทำวันพรุ่งนี้นะครับโอเควันนี้ก็แค่นี้แหละครับ